สวัสดีครับ อยู่กับผม BOY ยอดศิลป์นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเจ้า Nikon สิบ เอ็กซ์ ครับนะครับ Made in Japan นะฮะ ของแท้จากญี่ปุ่นเลยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ สอง สองพันห้าร้อย นะฮะ บวกลบนะครับ สองห้าสองสี่ สองหก อย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ประกันแล้วก็ซองหนังนะฮะ ถ้าใครอยากจับมาเล่นหรือว่ามือใหม่หรือว่าอยากเอากล้องมาส่องพระ อยากหากล้องสักตัวหนึ่ง ผมแนะนำตัวนี้นะครับ ตัวนี้แนะนำทำไมถึงต้องเลือกตัวนี้ครับ เพราะว่า BOY ท่าพระจันทร์และเอ็มมหาเทพนะฮะ ผมดูใน YouTube มาใช่ไหม ก็พวกเขาสองคนก็ใช้กล้องตัวนี้ ผมก็เลยไปศึกษามาว่าเอ้ยกล้องตัวนี้เป็นยังไงมั่งอย่างเงี้ย แท้ มันมี มันมีปลอมนะครับ มีแท้มีปลอมอย่างเงี้ย ก็เลยเอามารีวิวให้ทุกคนดูกันนะครับ ว่าทำไมเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตดวงเศรษฐีก่อนเลย นี่ฮะ จะมีดวงเศรษฐีหลวงปู่ศิลากับหลวงพ่อพัดนะครับ ถามว่าใช้กล้องนี้เจาะเป็นจุดจุดจ่ายตังเลยแหละ ดูของหลวงปู่พัดก่อนนะครับ หลวงพ่อพัดนะฮะ วัดห้วยด้วน ฟืบ เราจะเห็นมวลสารเลยนะ เนี่ย เนี่ย ถ้ามองด้วยตาเปล่ามันก็จะแบบอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราอยาก อยากเห็นมวลสารอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมมาใกล้ๆฝั่งกล้องเจาะแม่นเจาะลึกครับ หลังพัดยศนะนะ เดี๋ยวนะ มันผิดที่กล้องมือถือผมนะฮะ ไม่ค่อยโฟกัส นี่เลย ตัวนี้จะเจาะเอ่อเนื้อผงครับ ที่เขามาดูนะฮะ ส่วนเหรียญก็ใช้กล้องธรรมดาก็ได้ฮะ นี่จุดจ่ายตังของสำหรับหลวงปู่ศิลา เกตาเปล่า แต่ถ้ามีกล้องปุ๊บ ใช่ไหมฮะ แต่ถ้ามีกล้องส่องไป เนี่ยรู้เลย ตาไม่คมฮะ ตัวหนังสือก็ไม่ว้าว ใช่ไหม ตาไม่คมตัวหนังสือไม่ว้าวไหลไม่ขีดอ่าไหลไม่ขีดอาจจะเป็นบล็อกยางก็ได้อ่าเราสันนิษฐานไว้ก่อนว่าไม่มีไหลขีดนะฮะดวงเศรษฐีหลวงปู่ศิลาไม่มีไหลขีดอาจจะเป็นบล็อกยางก็ได้ครับ พอเป็นบล็อกยางเรามาดู อ้าวตัวหนังสือ ตัวหนังสือไม่ใช่นี่ว่า ตัวหนังสือไม่คมไม่ชัดเลยอ่า พลิกกลับมานะฮะ ไม่ใช่แล้วใช่ไหมใช่ไม่ใช่แล้วอย่างเงี้ยเออตัวหนังสืออย่างเงี้ยไม่ใช่แล้ว ก็เลยทำให้เรารู้ครับว่าเป็น เป็นจุดจ่ายตังดูวงกลมฮะ อืม เจาะแบบว่าเจาะง่ายอ่ะเจาะง่ายเจาะลึกอ่ะรู้เลยเนี่ย วางแป๊บเดียวรู้เลยนะฮะดวงเศรษฐีดูตัวหนังสือดิ คำว่าดวงไม่มีคำว่าดวงอ่ะ จุดจ่ายตังไม่ผ่านนะฮะดวงเศรษฐีองค์นี้ แต่ผมก็รู้แล้วล่ะ <laughs> แต่ราคามันยี่สิบห้าบาทเนี่ยผมก็เลยเอาเอามารีวิวแล้วกันเงี้ยเออส่วนหลวงพ่อพัดก็ จะประมาณนี้ฮะ หลวงพ่อพัดสร้างเยอะเขาไม่พระไม่แรงครับเขาก็เลยไม่ค่อย ทำเก๊กันส่วนใหญ่จะมีขนาด ขนาดแท้ยังองค์ไม่ถึงร้อยเลยอย่างเงี้ยบางองค์นะฮะอันนี้พูดถึงบางองค์ที่เขาไม่ค่อยเก็บกันอ่ะแต่เก็บเก็บกันก็มีราคาสูงขึ้นมาอยู่นะฮะ นี่แหละเป็น เป็นเอาไว้เป็นจุดจ่ายตังค์ได้นะ นิคอนตัวนี้ใครที่กำลังจะจะหากล้องพกติดตัวสัก สัก สักตัวหนึ่งอะสักเอ่อพกพกห้อยคออย่างเงี้ยไม่อายเลยอย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นทรงหยดน้ำครับแล้วก็ ถ้าห้อยคอก็จะดิ่งลงอย่างนี้นะอืม จะจะดิ่งอย่างนี้เลยแล้วก็ สวยนะในความคิดของผมนะครับ สองห้าบวกลบนะครับ สองพันห้าร้อย บวกลบก็ อยู่ที่ประกันด้วยอยู่ที่ใครใจจับมาเท่าไหร่ด้วยนะฮะ Made in Japan ของแท้เลยครับดูใบรับประกันนะครับว่าของแท้ของเก๊เป็นยังไงยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับถ้ามี อันใหม่หรือว่ามีอะไรมารีวิวเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลงช่องผมนะครับช่องผมจะลงศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเสาร์อาทิตย์จะเป็นพระครับส่วนศุกร์จะเป็นรีวิวตามธรรมชาติไปเที่ยวนู่นไปหาของกินมั่งอย่างเงี้ยศุกร์อยากให้ทุกท่านได้รีแลกซ์นะครับเสาร์อาทิตย์ถ้าใครอยากมาดูพระก็มาดูช่องผมได้นะครับขอบคุณครับ